Tour de France épisode 3 ile de la Cité เมื่อคืนก็ได้พักใกล้ๆสนามบินในเขตวิวแปงซึ่งเป็นเขตนิคมอุตสาหกรรม อารมณ์ก็ประมาณลาดกระบัง แล้วอาหารชิ้นแรกของวันนี้ก็คือครัวซอง แต่สุดท้ายชิ้นที่อยู่ทางซ้ายมือก็คือบริออสกับอร่อยกว่า คราวนี้วิธีการเดินทางที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือ métro รถไฟฟ้า เริ่มจากการซื้อ Navigo Card ซึ่งเป็นบัตรพลาสติก มูลค่า 2 ยูโร ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจก่อนว่า ปารีสแบ่งเป็น 5 โซน ราคาตั๋วจะขึ้นอยู่กับโซนที่เดินทางและระยะเวลา ลำดับแรกให้กดซื้อตั๋ว จากนั้นเลือก plein tarif คือเลือกราคาเต็ม แล้วก็เลือกจำนวนคน ก็เลือกเป็นตั๋วรายวัน จากนั้นจึงเลือกโซนที่ต้องการเดินทาง สามารถกดเลือกได้นะจะมี 1 2 3 4 5 แล้วก็กดจ่ายเงิน พร้อมแล้วสำหรับการเดินทาง On y va คราวนี้มาดูวลีที่ควรทราบขณะโดยสารโดยรถไฟ คำแรกคือ pardon ใช้เพื่อขอโทษกรณีที่ต้องการขอทางเพื่อลงจากรถไฟ อีกคำหนึ่งก็คือ désolé อันนี้ใช้ขอโทษกรณีที่เสียการทรงตัวแล้วขมำหกล้มไปชนใครต่อใคร เพราะว่ารถไฟค่อนข้างเหวี่ยงแรงทีเดียว ถ้าไม่จับราวให้ดี
Drancy.
ปารีสแบ่งออกเป็น 20 เขต ซึ่งเรียกว่า arrondissement โดย ile de la Cité คือเกาะเล็กๆ ที่ล้อมรอบด้วยแม่น้ำแซนใจกลางปารีส ตรงนี้คือจุดแรกสร้างของมหานครปารีส พอออกจาก métro เลี้ยวขวาก็จะมาเจอกับตลาดนกและตลาดดอกไม้ ตรงไปเรื่อยๆ แล้วเลี้ยวขวาอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะมาเจอกับแลนด์มาร์คที่สำคัญก็คือ มหาวิหารโนเทรดามเดอปารี ที่ด้านหน้าของวิหารก็จะมีปวงเซโฮ เป็นจุดศูนย์กลางเพื่อใช้ในการวัดระยะทาง ว่าสถานที่หรือเมืองต่างๆห่างจากปารีสเท่าใด วิหารโนเทรดามเสียหายอย่างหนักจากอัคคีภัยในปี 2019 หลังจากผ่านการบูรณะอย่างเต็มกำลังเป็นเวลา 5 ปี ขณะนี้วิหารแห่งนี้จึงพร้อมต้อนรับผู้แสวงบุญจากทุกมุมโลก ร้านหนังสือทั่วๆไปในภาษาฝรั่งเศสจะเรียกว่า La Librairie แต่แผงหนังสือที่มีลักษณะเฉพาะแบบนี้มีชื่อว่า Les Bouquinistes de la Seine ซึ่งขายหนังสือมือสองเป็นส่วนใหญ่ นิทานเรื่อง Le Petit Prince เจ้าชายน้อย คือนิทานในหัวใจของเยาวชนหลายๆคน พอข้ามถนนมาเนี่ยเราก็จะพอมาพบกับร้านหนังสือชื่อดังก็คือ Shakespeare and Company ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาสู่เขต Quartier Latin เดินมาเพียงแป๊บเดียวก็มาพบกับโบสถ์เก่าแก่ตรงหัวมุม ซึ่งมีชื่อว่า L'église Saint-Séverin ตั้งอยู่บนถนน Rue des Prêtres Saint-Séverin เป็นสถาปัตยกรรมร่วมที่ผสมผสานลักษณะของกอธิกและยุคกลางเข้ากันไว้อย่างกลมกลืน โบสถ์แห่งนี้สร้างขึ้นตั้งแต่คริสตศักราช 650 ก็นับได้ว่าโบสถ์แห่งนี้มีอายุเกือบ 1,400 ปี À bientôt.